ครับเดี๋ยวเรามาฟังเสียงของชุดเสียง 300 วัตต์กันดีกว่านะครับผม อันนี้เป็นกล่องเสียง 300 วัตต์แยกหน้านะครับ ตัว ภาคขยายนี่จะ ติดตั้งไว้แอบไว้ใต้เบาะก็ได้หรือว่าตรงไหนก็ได้นะครับผม แล้วก็ใช้รีโมทในการควบคุมนะครับ ไม่เปลืองพื้นที่ในการติดตั้ง ใช้ลำโพง 150 วัตต์ 2 ลูกนะครับผม นะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันดีกว่า ครับผมเป็นไงกันบ้างครับกับชุดเสียง 300 วัตต์ครับผมสนใจติดต่อสอบถามได้ที่ tongsiren ครับขอบคุณครับ